สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่เรื่องแรกกันเลยนะฮะก็มีรายงานกันออกมาจากสื่อดังอย่างเทเลกราฟก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าเอริก เทนฮากเนี่ยมีความต้องการที่จะให้ทีมงานเนี่ยหรือว่าบอร์ดบริหารเนี่ยไปซื้อศูนย์หน้าเข้ามาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยรายชื่อดังกล่าวเนี่ยก็คงที่จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับมีตัวเลือก2รายนะที่เป็นตัวเลือกหลักก็คือโอซิมเฮนแล้วก็เคนแต่เชื่อกันว่าเทนฮากเนี่ยแจ้งบอกไปว่าเขาสนใจเคนมากกว่านะครับแล้วก็มองว่าเคนเนี่ยน่าจะมาร่วมงานกับแรชฟอร์ดได้แบบลงตัวในช่วงซีซั่นหน้านะครับแต่ปัญหาเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับเนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันก็แรงเกินไปเพราะว่าสเปอร์เนี่ยตั้งไว้สูงครับอยู่ที่100ล้านปอนด์นะฮะแมนยูก็มองว่ามันไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะว่าอายุก็มากแล้วนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็สัญญาของเคนเนี่ยมันเหลืออีก1ปีเท่านั้นนะครับก็เลยมองว่ายังมีปัญหากันอยู่ในจุดนี้นะครับก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนั่นเองก็รอดูในช่วงซัมเมอร์นะครับว่าจะมีการลงเอยอย่างไรส่วนประเด็นเกี่ยวกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับตามรายงานจาก Daily Mail ครับมีการระบุออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแม็กอลิสเตอร์ไปเสริมขุมกำลังในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยที่เพื่อนร่วมทีมไบรตันเนี่ยก็เชื่อว่าทางอเลสเตอร์เนี่ยน่าจะลงเอยกับลิเวอร์พูลค่อนข้างสูงในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าทางนักเตะเนี่ยจะได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายโดยเฉพาะในอังกฤษเนี่ยก็มีซิตี้มีแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่แหละที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็โรมาโน่ก็บอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสนอโปรเจกต์แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอดูการตัดสินใจอีกรอบหนึ่งจากทางนักเตะว่าจะมีการตัดสินใจอย่างไรนะครับดีลยังแบบไม่จบนะแต่ว่าก็มีความคืบหน้าไปไกลพอสมควรนะครับอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจก็คือเชลซีนะผมลืมไปเลยนะครับก็โอเคถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งเนี่ยที่เนื้อหอมเป็นอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนเรื่องของเนย์มาร์นะครับก็รายงานจากเว็บไซต์ฟุตบอล 90 มิลมีการระบุว่าบอร์ดระดับสูงของนิวคาสเซิลแสดงความสนใจดึงตัวเนย์มาร์เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยก็ส่อแววเรื่องของการย้ายทีมค่อนข้างสูงนะครับโดนแฟนบอลก็มีการด่าด้วยนะฮะส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็เชื่อกันว่าเปเชเนี่ยก็พร้อมเปิดทางให้เนย์มาร์เนี่ยย้ายทีมเพื่อเป็นการลดเพดานค่าเหนื่อยแต่ละสัปดาห์นั่นเองหรือว่าแต่ละปีนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากเนย์มาร์แล้วนะครับนิวคาสเซิลก็เพิ่งมามีข่าวกับโรนัลโดด้วยนะครับก็ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะมากๆทั้งเนย์มาร์แล้วก็โรนัลโดนะครับถ้าเกิดแบบสนใจจริงๆนะฮะส่วนประเด็นของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับรายงานจากฟุตบอลลอนดอนครับมีการระบุกันออกมาว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมีการ list รายชื่อมาร์คกูฮีเซนเตอร์แบ็กของทางคริสตัลพาเลซเอาไว้เป็นตัวเลือกในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งสเปอร์เนี่ยต้องการแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับแนวรับนั่นเองนะฮะแนวรับที่ ดูแบบอ่อนปวกเปียกผลงานไม่ดีนะครับแล้วก็ที่มีอยู่เนี่ยก็เตรียมที่จะโละกันออกไปบางรายอย่างเช่นโจโรดอนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ซื้อขาดลองเล่ก็ได้นะครับก็เลยต้องหาแนวรับรายใหม่เข้ามาแล้วก็มาร์กูฮีเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจที่สุดในช่วงนี้นะครับแต่ว่าสเปอร์ต้องแข่งกับอาร์เซนอลนะที่ให้ความสนใจด้วยนะครับแล้วก็ตามรายงานจากเดโอสปอร์ตครับมีการระบุกันออกมาครับว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยมีแผนการยื่นข้อเสนอในการดึงตัวลีโอเนลเมสซี่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ทางบาร์ซ่าเนี่ยก็เตรียมยื่นสัญญาก็คือ1ปีพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีก1ปีนะครับแต่มันก็ติดตรงที่ว่าตอนนี้นะครับบาร์เซโลนาเขาก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านการเงินกันอยู่ถ้าเกิดทางลาลิก้าอนุมัติเนี่ยทางบาร์ซ่าก็พร้อมยื่นให้เลยทันทีนะครับทั้งเรื่องของสัญญาเม็ดเงินอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เบื้องต้นต้องเคลียร์เรื่องของเม็ดเงินต่างๆก่อนนะฮะแต่ความสนใจเนี่ยชัดเจนว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีความสนใจว่าต้องการดึงเมสซี่กลับมานะครับแล้วก็เรื่องของวิลล่ากันบ้างนะครับตามรายงานจากเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการระบุว่าแอสตันวิลล่าคิดการใหญ่นะครับโดยการเตรียมดึงดูซานวลาวิชครับหัวหอกตัวเก่งของยูเวนตุสแล้วก็เฟอร์รานตอเรสปีกของบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยอาจจะต้องใช้งบประมาณภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ระดับราวๆ100ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นครับแค่ในรายของวลาวิชเนี่ยก็ถือว่าสูงพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ไหนจะมีในรายของเฟอร์รานเนี่ยก็น่าจะโดนโกงราคาสูงอีกนะครับก็เราติดตามกันนะฮะในเรื่องของการเสริมทัพของวิลล่าน่าสนใจผลงานของวิลล่าเองในช่วงซีซั่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับรวมไปถึงฮาวิบานครับมีรายงานล่าสุดนะครับมีสเปอร์แล้วก็แอสตันวิลล่าครับที่กำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่แล้วก็เชื่อกันว่าทางฮาวิบานเนี่ยมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากเลสเตอร์ค่อนข้างสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งสเปอร์เนี่ยก็กำลังเล็งกันอยู่นะครับรวมไปถึงนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าอย่างเงี้ยนะฮะที่ให้ความสนใจนะครับซึ่งตอนนี้ยังแบบไม่มีอะไรคืบหน้านะแต่ว่าว่ากันว่าราคาของทางฮาวิบานเนี่ยโดนตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ประมาณ60ล้านปอนด์ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแข้งนะที่น่าจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมพร้อมๆกับพวกไบเดสันแล้วก็ในรายของยูริติลมันนะฮะที่หมดสัญญากันไปฮาวิบานก็เป็นตัวหลักอีกหนึ่งคนที่น่าจะย้ายนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ